สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับวันนี้นะครับ SET ก็ยังลบอยู่ หกจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก่อนที่เราจะไปสแกนหุ้นนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จุดค่าทองคำย่อตัวลงไปนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
สี่จุดนะครับ ไอ สี่ ออนดอลลาร์นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent Spot ก็ยังคงใกล้ๆ แปดสิบ บาร์เรลนะครับ ค่าเงินนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ก็เยนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เยนนะครับ เราจะสแกนหุ้นที่เป็นจังหวะทะลุฟ้านะครับในวันนี้นะครับ โดยนะครับจะตั้งค่าประมาณนี้นะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตลาด SET กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับสองตลาดนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การ change มีการเซ change ตั้งแต่ สามร้อย ลงมาถึงลบสามร้อย แล้วก็เปอร์เซ็นต์ change อยู่ที่ สามสิบถึง สามสิบ บาทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอ็ม เอ สาม วันมากกว่า สิบ วัน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันมากกว่า ห้าสิบ วัน และ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันมากกว่า สองร้อย วัน และมี volume ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปถึง หนึ่ง billion แล้วก็มี ราคาต่ำบาทนะครับ กด save กด run screen นะครับ ตัวที่ได้ก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โดดๆนะครับ TRC นะครับ จะเห็นจังหวะว่าพุ่งกระโจนขึ้นไปทีเดียวนะครับ เราเข้าไปดูใน view quote ของเขานะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเชียร์มานานนะครับเขาก็บอกว่าหุ้นพุ่ง แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ รับข่าวดึง อี เอ รัฐบาลมาเลร่วมทุนเหมืองโพแทส TRC นี่เขาทำอะไรครับ เข้าไปดูในไฮไลท์นะครับ บริษัท TRC ก็คือรับเหมาก่อสร้างวางระบบท่อ แล้วก็ธุรกิจรับเหมาติดตั้งวิศวกรรม และก่อสร้างโรงงานในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและอุตสาหกรรม พัฒนาโครงการและการลงทุนกว้างทีเดียวนะครับสำหรับ TRC Construction นะครับมาดูกันก่อนนะครับ หุ้นตัวนี้ยังคงไม่มี พี อี ไม่มี yield แล้วก็ อี พี เอส ติดลบ แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับ แต่นะครับ สาม เดือนใน สาม เดือนที่ผ่านมา ผลการดำเนินงานบวกไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาล่าสุดบวกไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหุ้นที่กำลังทำ New High หรือว่ากำลังจะ rebound นะครับ แต่ราคาเขามากกว่านี้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด อ่าเราลองไปดูข่าวของเขาก่อนนะครับว่า รับโครงการพัฒนาต่างๆนะครับ มีการแจ้งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีผลการดำเนินงานนะครับไตรมาสล่าสุดนะครับ ก็คือไตรมาสที่ สาม ลองเข้าไปดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ได้ให้มาดูว่าเขาเป็นผลการดำเนินงานอย่างไร ในขณะที่ราคานะครับ ศูนย์จุดห้าสามห้าเจ็ด นะครับ หุ้นของตัว TRC นี้ก็ เป็นดังที่เห็นนะครับ สามไตรมาสล่าสุดปี หกสี่ ก็คือขาดทุนอยู่ หกสิบสี่ หก หกหมื่นล้านสี่ หกหมื่นล้านสี่พัน ให้ หกหมื่นสี่พัน ล้าน หน่วยเป็นพันบาท หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ปี หกห้า ก็ขาดทุนอยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เพราะว่าหน่วยก็เป็นพันบาท พันบาทก็น่าจะเป็นล้านได้นะครับพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ อยากจะให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ทำกำไรมานะครับ ปี หกสี่ นะครับ ก่อนหน้าคือทำกำไรมาได้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แต่ว่าปี หกห้า ก็คือติดลบอยู่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ หมายความว่าล่าสุดในการดำเนินงานของเขานั้นติดลบมาโดยตลอด แต่ทำไมราคาหุ้นเขาถึงขึ้นนะครับ ทั้งๆที่เขาติด cash balance ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันมหัศจรรย์มากเลยนะครับ มี volume การซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมี buy volume อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี sell volume อยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่ม construction อยู่ กลุ่ม sector ของ construction นั้นอยู่ที่ตลาดนิยมอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรครับ ตัวนี้อยู่ในตลาด SET แล้วก็อยู่ในธุรกิจ บริการพัฒนาบริการรับเหมาก่อสร้างนะครับทำไมเขาถึงบวกขึ้นมาขนาดนี้ครับ เข้าไปดูใน ตัว จังหวะของเขาก็จะเห็นว่าอันนี้คือ หนึ่ง กราฟเราดูง่าย สอง มีข้ออ้างอิงถึงว่าจะต้องเป็นขาขึ้น แล้วก็การประเมินราคานะครับ ต้องดูว่ามันเป็นกราฟขึ้นไปง่ายๆนะครับ เราก็จะดูจะเห็นว่านะครับจังหวะของมันนั้น sideway up ขึ้นไป จากทิศทางของมันนั้น sideway up ขึ้นไป ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ยืนเหนือเส้นสองร้อยวัน ราคาพุ่งเลย linear regression ขึ้นไปนะครับ ถ้าราคาวันนี้นะครับปิดนะครับที่ ห้าสิบแปด บาท หมายว่าราคาในวันถัดไปก็จะมีโอกาส พุ่งขึ้นต่อ แต่ถ้าราคาวันนี้ปิดที่ ห้าสิบหก บาท หมายว่าในวันถัดไปก็ราคาก็จะตก มันเกิน มันเกินกรอบของมันนะครับ คือลักษณะการเดินทางมันต้องอยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุด linear regression ต่ำสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด แต่อันนี้มัน over มันมัน error เกินไป เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้ามันจะขึ้นต่อราคามันจะต้องปิดสี่สี่เหลี่ยมทึบเลยนะครับ เป็นแท่งเทียนทึบๆไปเลย อันนี้ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้เช่นกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ volume นะครับ อยู่ที่ผลการดำเนินงานนะครับ ลองโหลด indicator ตัวอื่นเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับ ทีละอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่นะครับตอนนี้นั้นหมายความว่ามันเป็นมันมี volume สีแดงก็มีก็คือมี volume การขายเยอะกว่า แสดงว่าตัวนี้จะมีชาวดอยนะครับ ตรงนี้เป็นชาวดอยกำลังเริ่มเกิดชาวดอยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือ Signal นะครับ อาร์ เอส ไอ ขึ้น Overbought ขึ้นไปที่ แปดสิบสาม เรียบร้อยนะครับ หมายความว่าอะไรครับ เมื่อมัน Overbought ราคามันก็จะร่วงลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เกิดชาวดอยเรียบร้อยเลยนะครับ ถามว่าทำอะไรได้บ้างชาวดอยตอนนี้มันก็อยู่ที่สูงเกินไป ขอเสื้อกันหนาวแล้วกันนะครับเผื่อมันจะหนาวนะครับประเด็นก็คือว่านะครับถ้าเราไม่อยากอยู่บนดอย เราจะโดดลงมาได้หรือเปล่า โดดลงมาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านยินดีที่จะทำกำไรเพียง ศูนย์จุดห้าหก ตอนนี้มันลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้าหก แล้วนะครับ เดิมทีมันขึ้นจากศูนย์อ่า ขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่เก้า ขึ้นไป ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่เก้า ขึ้นไป ก็ถือว่าขึ้นไปรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรถ้าเกิดท่านพอใจในกำไรที่ท่านได้ ท่านก็ออกมาพักก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเข้าใหม่ เข้าใหม่ตอนไหนครับ ตอนที่มันย่อตัวลงมานะครับ ตรงนี้ถ้ามันย่อตัวลงมา เราจะเราจะช้อนเมื่อมันเมื่อมันอันดับแรกก็คือมันจะอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ช้อนตรงนี้ หนึ่ง จุด แล้วมันก็จะสวิงขึ้นไปแล้วก็จะย่อตัวลงมา ช้อนจุดที่ สอง คือ ศูนย์จุดสามสามหนึ่ง นะครับ ที่เส้น สองร้อย วันนะครับ ช้อนเสร็จมันก็จะดีดกลับขึ้นไป จังหวะที่เราจะเข้าทำกำไรก็คือจังหวะที่มันย่อตัวลงมานะครับ จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สองทำได้ไหมครับท่านนักลงทุนครับ เรา คือดูแบบนี้เหมือนมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรครับ มันใช้เวลานานกว่าท่านจะมันกว่ามันจะลงมา แต่ว่าประเด็นก็คือว่าทุกการลงทุนที่มีความอดทน สามารถที่จะตอบแทนให้กับท่านด้วยกำไร ลงมาครั้งแรกรับแล้วก็มันก็จะพุ่งขึ้นไป แล้วมันก็จะย่อลงมาครั้งที่สองแล้วก็จะพุ่งขึ้นไป จังหวะที่มันพุ่งขึ้นไปจังหวะคือจังหวะที่เราจะทำกำไรสำคัญนะครับ คือว่าเราต้องเราเห็นมันขึ้นไปแบบนี้เราก็ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบปุ๊บให้มันขึ้นไปก่อน แล้วจังหวะมันย่อลงมานะครับ เราต้องรับที่จุดหนึ่งก็คือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ถ้ามันรับไม่อยู่นะครับ มันก็จะลงมารับจุดที่สองคือเส้นแล้วค่อยพุ่งขึ้นไป สอง จุดนะครับที่เราจะเข้าทำกำไร คือการขึ้นไปเนี่ยคนทำทำกำไรไปได้รอบแรกเลยนะครับ หมายว่าการพุ่งขึ้นไปนี้ทำกำไรรอบแรกรอบนะครับ จบรอบที่หนึ่งนะครับก็รอจังหวะมันย่อลงมา แล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่ ในการพุ่งขึ้นไปก็เป็นการทำกำไรรอบที่สอง ตัวนี้เราก็จะได้หลายเด้งนะครับ ก็คือ แต่ว่าเราต้องกัดฟันขายนะครับอย่าไปถือไว้นะครับ เห็นมันพุ่งขึ้นไปสุดๆนี่มันทำกำไรได้แล้ว ต้องดูแท่งเทียนมันก่อนนะครับ เพราะว่า ดูที่ volume ของมันนะครับ volume มันขาย เป็นแท่งเทียนสีแดงมันขาย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องขายออกก่อนนะครับ อย่าไปถือนะครับไอ้ท่านที่ รออยู่ตั้งนานรอจะลงจากดอยเราจะอะไรนี้ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่ตัวท่านพิจารณาดูนะครับ ท่านนักลงทุนครับ เพราะว่ามันเป็นเงินของท่านนะครับ เราก็จะย้ำให้ท่านได้เข้าใจว่า วิธีการทำลงทุนคือเราต้องได้กำไรนะครับ ถ้าเราอยู่ดอยมันมานานนี่มันขึ้นมาแค่นี้เนี่ย ท่านมองเห็นไหมครับว่าจะต้องขายทำกำไรเท่านั้น ถ้าไปรอมันอีกนี่ก็อีกนานนะครับกว่าที่มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะดู time frame week เราก็จะรู้นะครับว่าจังหวะของมันจะทำกำไรไปสูงสุดที่เท่าไหร่ มันก็ทำกำไรแค่ ศูนย์จุดห้าแปด ศูนย์จุดห้าเก้า ทำกำไรสูงสุดตัวนี้จะจะแค่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ จังหวะของมันทุกสิ่งทุกอย่างนี้overbought หมดเลยนะครับ หมายว่าราคาขึ้นไปสูงเกินสูงสูงเกินไป แค่จะย่อตัวแล้วก็sideway down ลงมานะครับท่านก็ต้องพิจารณาดูด้วยนะครับท่านนักลงทุนครับ จุดที่เราจะต้องขายก็คือจุดที่มันบ่งบอกว่าเลย overbought ขึ้นไปนะครับ คือจุด เจ็ดสิบไซนะครับ เจ็ดสิบ นี่ต้องขายนะถือว่าพุ่งขึ้นไปทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จังหวะของมันถัดมามันก็จะย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ยกตัวเองขึ้นไป ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high แล้วก็จะยก low แล้วก็ทำ new high จังหวะ sideway up ขึ้นไปเป็นจังหวะสวยงาม แก่การที่จะเก็บไว้ใน favorite นะครับนักลงทุนก็โปรดพิจารณาดูนะครับว่า TRC นั้น channel นี้ก็จะเชียร์ TRC มานานนะครับ เพราะว่าเราชอบ TRC เพราะว่าราคามันน้อย เดิมทีเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง แล้วราคามันก็ค่อยๆขึ้นมา โดยดูจังหวะของเราก็ดูจังหวะของมันว่ามันเป็นจังหวะ ค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ ก็คือสร้างเส้นเทรดมา sideway up ขึ้นไป แล้วก็สร้างเส้นเทรดไป ยกตัวขึ้นไป แล้วก็สร้างเส้นเทรดนี้ก็ยกตัวขึ้นไปยาวเลยนะครับ เห็นการวาดไหมครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป จังหวะการขึ้นของมัน อะไรอะไรก็ตามนะครับหุ้นอะไรก็ตามที่มัน sideway มาด้านข้างนานๆ แล้วมันพุ่งขึ้นไปนี่แน่นอนว่ามันจะต้องวางตัวทำเส้นเทรดใหม่ มันต้องหาจุดที่มันจะต้องเคลื่อนตัว sideway ไปด้านข้าง ก่อนที่มันจะยกขึ้นไป ถามว่าถ้าเกิดเอาแล้วอย่างนี้เราถ้าเราทนได้ล่ะครับ ถ้าเราทนได้มันย่อตัวลงมาทนได้ เราทนได้เราก็อาจจะถือไปต่อไปก็ได้ เพราะว่าจังหวะของมันราคาก็จะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับสำหรับตัว TRC ทางที่ หนึ่ง ไม่มี พี อี สอง ไม่มี yield สาม อี พี เอส ติดลบ ปันการปันผลไม่มี หุ้นพวกนี้ต้องเล่นด้วยการเก็งกำไรราคาเท่านั้นเพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปต่อจากนี้ก็คือ เมื่อมันพุ่งขึ้นมา มันต้องสร้างแนวเทรดแล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อ ท่านพิจารณาว่าเป็นยังไงบ้างครับ ท่านพอจะอดทนได้ไหมครับ ถ้าท่านอดทนได้ท่านก็ถือยาวได้เลยนะครับ ตัว TRC ก็จากที่ทำกำไรร่วมกับบริษัท อี เอ นะครับ ก็อาจจะมีกำไรหรือว่าหาทางทำกำไรไปด้วยอะไรอย่างนี้สักอย่าง แต่ว่าผลงานล่าสุดนะครับ ของตัว TRC นี้ ไตรมาสล่าสุดติดลบนะครับ ลบไปหลายหมื่นนะครับ ไตรมาสก่อนหน้านั้นก็ลบไปหลายหมื่นเช่นเดียวกัน แต่ประเด็นก็คือว่าช่วงนี้ราคามาข่าวมาข่าวดีมาก็อย่างที่เขาเรียนให้ท่านทราบว่าอย่าเล่นหุ้นตามราคา อย่าเล่นหุ้นตามข่าว อย่าเล่นหุ้นตามข่าว อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าตัวนี้ก็จะมีข่าวนู่นข่าวนี้ แต่ประเด็นคือว่าถ้าเราเข้าไปดูตัว TRC มันอยู่ในมันอยู่ใน เอ็น วี ดี อาร์ หรือเปล่านะครับสำคัญคือมันอยู่ใน เอ็น วี ดี อาร์ หรือเปล่า เราเข้ามาดูใน Unvalue ก่อนนะครับ หา TRC มีหรือเปล่า สรุปว่าใน value ไม่มีนะครับ ต้องเข้าไปดูใน volume นะครับ volume น่าจะมี TRC นะครับ TRC มีหรือเปล่า ดูครับปรากฏว่าหมายว่านักลงทุนต่างประเทศไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ความสนใจ TRC แต่นักลงทุนชาวไทยให้ความสนใจ เพราะว่าข่าวดีมานะครับ นี่แหละครับ นี่แหละคือจุดที่เราต้องดูนะครับว่าถ้าข่าวดีมา นักทุนต่างประเทศต้องรับทราบแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญจะต้องเข้ามาเก็งกำไร แต่ว่าในทั้งหมดเนี่ยเราไม่เห็นเราไม่เห็นตัว TRC อยู่ในหน้า นักทุนต่างประเทศเลยนะครับหรือจะเป็นวันถัดไปหรือเปล่า หรือจะยังไงต่อไปหรือเปล่าท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับขนาดนักลงทุนต่างประเทศยังไม่เคยเข้ายังไม่เข้าเลยนะครับนี่นะไม่เห็น TRC เลยนะครับแต่นักทุนต้องถ้าเราจะเล่นหุ้นใดหุ้นตัวหนึ่งตัวใดนี่ราคามันจะพุ่งขึ้นไปตามจังหวะตามอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ความเป็นจริงก็คือว่าข่าว ข่าวมันเป็นจริงแค่ไหน ข่าวเชื่อถือได้แค่ไหน แล้วนักลงทุนต่างประเทศ สนใจข่าวนี้บ้างหรือเปล่า เข้ามาเก็งกำไรในพวกนี้หรือเปล่า เราต้องพิจารณาจะหาเหตุผลที่เราจะเข้าเก็งเก็งเก็งกำไรของตัว TRC นะครับ สรุปว่าตัวนี้ไม่มีปรากฏว่าเราก็ดูจากข่าวเราก็มันไม่มีเหตุผลให้เข้านะครับ แต่ว่ามันทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ มันมันเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับถามว่าในวันถัดไปมันจะเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวได้หรือเปล่า อันนี้เปิดกระโดดเป็นสีเขียว เปิดกระโดดเป็นสีเขียว มีช่องว่างให้เห็นนะครับ นั่นหมายว่าในวันถัดไปก็อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ อันนี้ท่านนักลงทุนต้องควรพิจารณาดูดีๆนะครับว่า TRC นี่มันมันมันราคามันขึ้นมาเยอะขนาดนี้ เท่าที่ผมดูก็น่าจะขึ้นที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็พอนะครับ แต่ว่านี่มันขึ้นมา ศูนย์จุดห้าหก นะครับ สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ท่านนักลงทุนต้องลองพิจารณาดูนะครับ เราไม่ได้มาบูลลี่หรือมาอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่ามันขึ้นไปแล้ว ท่านที่เดิมทีที่แอดมินที่ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ราคานี่นะเป็น ศูนย์จุดสี่สอง คือ แนวเดิมนะครับ แนวรับเดิมนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่สอง ถึง ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เส้นเทรดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มันก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมาด้านบนนะครับ เดิมทีมันลงไปก่อน เดิมทีมันขึ้นไปก่อนแล้วมันก็ลงมาก่อนนะครับ เดิมทีมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง ศูนย์จุดสี่สาม ลงมาแต่มันก็ sideway แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้ทางแอดมินก็บอกว่าเอ้ย มันน่าหวาดกลัวนะครับท่านนักลงทุนครับท่านอย่าไปหลงระเริงหรือว่าหลงภูมิใจในขณะที่ได้กำไรกลับคืนมา แต่ว่ามันยังคงมีโอกาสเพราะว่าข่าวเขาออกมาอาจจะนักลงทุนต่างประเทศ ยังไม่เห็นข่าวที่เขาไปลงทุนหรือว่าไปเป็นพันธมิตรกับ อี เอ ต่างประเทศก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น indicator ของมันนั้นน่าสนใจนะครับ indicator ของเขานะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ถ้าแท่งเทียนในวันถัดไปเป็นสีแดงไอ้สีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับแท่งเทียนถัดไปต้องเป็นสีเขียว MACD จังหวะขาขึ้น RSI Overbought แล้วอยู่ที่ แปดสิบสอง ประเด็นก็คืออยู่ที่ RSI ถ้ายังคงชี้ขึ้นต่อ ก็สามารถไปที่ เก้าสิบ ตัวนี้ก็จะขึ้นต่อพุ่งต่อไปได้ อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณาดูนะครับ เราก็มาบอกว่า เออปกติแล้วถ้า RSI ขึ้นไปเกิน Overbought ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป มันจะ sideway down ลงมา แต่ประเด็นคือตอนนี้ก็คือว่ามันมันก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่นะครับ เราให้ดูตัว RSI นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันขึ้นไปนะครับ เกิน overbought นะครับ มันจะ sideway down ลงมา ถ้าเรา ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ถ้ามันเกิน overbought ก็คือเกิน เจ็ดสิบ เมื่อไหร่มันก็จะย่อลงไปนะครับ ตัวนี้ขึ้นเคยขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วสุดท้ายยังไงเซเมื่อมัน overbought คือเกินจุดไข่ปลาตรงนี้ มันก็ต้องย่อตัวลงมานะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ มันขึ้นไปเกินมันต้องย่อตัวลงมาก่อนนะเป็นลักษณะนะครับ ก็คือว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ต้องย่อลงมาก่อน แล้วมันจะเพิ่มขึ้นไปใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือมันจะย่อตัวลงมาแน่นอน เราต้องมารอรับที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ก่อนไอ้เส้น เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ มารอตรงนี้เพื่อมันเด้งกลับขึ้นไป แล้วมันก็เปลี่ยนทิศทางการเดินทางของเขาของการเดินทางของราคานะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดู time frame week มันบ่งบอกว่าจะไปที่เท่าไหร่มันก็จะบอกว่าไปที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ดู time frame month นะครับ ราคาจะไปที่เท่าไหร่ มันก็บอกว่าราคาไปที่สูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ quarter ล่ะ quarter มีโอกาสอย่างไร quarter บอกว่าโอ้โหมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหก เลยนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหก นะครับสำหรับ quarter คือ สาม เดือนอ่าสามเดือนนะครับ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหก ถ้าเราดูจากเส้นกราฟนะครับทุกคนครับ แล้วก็จังหวะของ อาร์ เอส ไอ หรือจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมี volume เข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือ Bollinger Band นั้นอยู่ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เราก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว TRC ก็มีโอกาสขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถทนถือต่อไปได้ไหมครับ เราจะมี สอง แนวทางให้ท่านก็คือตอนนี้ขายทำกำไรไปก่อน แล้วรอมันย่อลงมาแล้วก็ซื้อซื้อแล้วก็ทนถือต่อไปให้มันได้กำไรไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่คือแนวโน้มในการทำกำไรนะครับ ถามว่าตัวนี้ยังมีโอกาสต่อไปขึ้นไปต่อไหม สามารถที่จะขึ้นไปต่อถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ จังหวะสวยงามมากนะครับ ดีดตัวกลับขึ้นไป ชนเส้นเส้นเส้น Bollinger Band ตรงกลาง แล้วก็ดีดตัวขึ้นไป แล้วก็ sideway ขึ้นไปต่อนะถือว่าตัวนี้ จะมีโอกาสขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ จากตอนนี้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนต้องพิจารณาดูเอาเองนะครับว่า จะทำกำไรยังไงดีนะครับ ท่านจะทนถือต่อไปได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ SET ลบนะครับ SET ยังไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ SET ลบนะครับ แต่ราคา TRC นั้นพุ่งทะลุขึ้นไป อันนี้เราก็มีมีหลายแง่มุมให้ท่านพิจารณาดูนะครับเราก็ไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ อยู่ที่ตัวท่านนักทุนจะพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับด้วยความเคารพนะครับ สแกน condition ให้ท่านเห็นแล้วก็สแกนออกมามันจะได้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ ด้วยโปรแกรม Aspenmobile ก็ขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากช anel นี้ไว้ด้วยนะครับ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ